ร้าน Sarawut Coin รับซื้อเหรียญเก่าแบงก์เก่าเงินพดด้วง รับซื้อจริงให้ราคาสูง
สวัสดีครับผม Sarawut นะครับจากร้าน Sarawut Coin ครับวันนี้ผมจะมาให้ดูเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับว่าเล่นหากันราคาเท่าไหร่นะครับวันนี้มาดูครับนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับนี่ฮะเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามครับนี่ครับแกะจากถุงนะครับเหรียญนี้เพิ่งแกะจากถุงครับนี่นี่คือถุงนะครับถุงเหรียญนี่คือถุงนะครับเนี่ยนี่คือถุงครับห้าสิบสตางค์จำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทครับนี่คือสองร้อยเหรียญนะครับหนึ่งร้อยบาทนี่คือสองร้อยเหรียญนะครับห้าสิบสตางค์นี่คือสภาพไม่ผ่านใช้งานนะครับไม่ผ่านใช้งานผิวเดิมๆนะครับแกะถุงฮะนี่ฮะต่อมาเรื่องราคานะครับมีพี่หลายคนทักผมมาครับว่าเหรียญรุ่นนี้มีราคาไหมราคาเท่าไหร่หายากไหมคือเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนครับผมผลิตเยอะมากๆครับทำให้ราคายังไม่สูงนะครับอย่างนี้เหรียญอย่างนี้ฮะเหรียญห้าสิบตังค์สองห้ายี่สองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะฮะสภาพนี้นะครับสภาพไม่ผ่านใช้งานแบบนี้สภาพไปสวยแบบนี้ไม่ผ่านใช้งานเหรียญหนึ่งไม่เกินสิบห้าบาทครับเหรียญหนึ่งไม่เกินสิบห้าบาทเนี่ยเหรียญหนึ่งไม่เกินสิบห้าบาทครับซื้อขายในตลาดสะสมนักสะสมครับประมาณนี้ฮะไม่เกินสิบห้าบาทหรืออาจจะเกินนิดหน่อยครับอยู่ที่ผู้ซื้อผู้ซื้อผู้ขายพอใจครับนี่ครับนี่คือสภาพเนี่ยไม่ผ่านใช้งานสาเหตุที่ยังไม่แพงก็คือจำนวนผลิตเยอะมากๆครับเหรียญรุ่นนี้จำนวนผลิตทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านเหรียญนะครับนี่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านเหรียญนี่ฮะสาเหตุที่ทำให้ราคายังไม่แพงนะครับราคาอยู่ที่ประมาณสิบห้าบาทครับสิบห้าบาทบวกลบอยู่ที่ความพอใจผู้ซื้อผู้ขายครับทางร้านผมรับซื้อเป็นถุงแบบนี้นะครับถึงจะรับซื้อครับผมถ้าเป็นเหรียญยังไม่รับนะครับถ้าเป็นถุงแบบนี้ถุงเดิมไม่แกะหรืออาจจะแกะแต่สภาพนี้ก็รับนะครับสภาพนี้สภาพใหม่ๆอย่างนี้ครับมีเหรียญเก่าแบงก์เก่าเงินพดด้วงต้องการขายส่งรูปมาดูได้นะครับลิงก์เพจ Facebook อยู่ใต้คลิปนี้ครับอยู่ใต้คลิปครับผม ไอ ดี LINE อยู่ใต้คลิปครับส่งมาได้นะครับตอบทุกคำถามครับขอบคุณพี่ทุกท่านครับขอบคุณครับ